ONE ลุมพินี ฤทธิเดช ส.สมหมายลับศอกรอซัดป้อมเพชร พีเคแสนชัยลุ้นชนะสามไฟต์ติด ฤทธิเดชขึ้นเวทีเต็มร้อยเสมอเสริมอาวุธศอกมาเป็นไม้เด็ดพิชิตป้อมเพชรลุ้นเก็บชัยชนะพร้อมโบนัสต่อเนื่องเป็นไฟต์ที่สามในคู่รองศึก ONE ลุมพินี สี่สิบสี่ ฤทธิเดช ส.สมหมายมวยศอกคมวัย ยี่สิบหก ปีจากศรีสะเกษลุ้นสานต่อฟอร์มแรงเก็บชัยชนะพร้อมโบนัสเป็นไฟต์ที่สามติดต่อกันพร้อมดวลป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยซ้ายสายลุยวัย ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ที่หวังคืนฟอร์มเก่งเรียกความมั่นใจกลับมา โดยทั้งคู่เตรียมบู๊กันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ในฐานะคู่รองของศึก ONE ลุมพินี สี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ฤทธิเดช เตรียมตัวพร้อมสู้มาดีทุกไฟต์ สำหรับฤทธิเดชเกิดที่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเป็นลูกชายคนเดียวพ่อแม่มีอาชีพค้าขายอาหารเริ่มซ้อมมวยไทยครั้งแรกตอนเรียนประถมหกก็รู้สึกชอบทันทีจากนั้นพอถึงชั้นมัธยมทางบ้านพาไปสมัครเรียนประจำอยู่ที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาได้เรียนรู้วิชาหมัดมวยอย่างเป็นระบบตลอดระยะเวลาหกปีเต็มและสั่งสมประสบการณ์ชกมวยไทยในกรุงเทพต่ออยู่เป็นประจำ เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมหกฤทธิเดชย้ายมาอยู่ที่ฝึกซ้อมอยู่กับค่ายเชฟบุญธรรมนานเกือบสี่ปีขณะที่ปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายได้หนึ่งปีแล้วทำให้ตอนนี้พัฒนาฝีมือการชกขึ้นมาดีต่อเนื่องแม้ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการใดมาประดับบารมีได้แต่ผลงานสู้สุดมันในศึก ONE ลุมพินีด้วยสถิติชนะสองแพ้หนึ่งพร้อมรับเงินโบนัสรวม เจ็ดแสน บาททำให้เขาเป็นที่กล่าวถึงมากยิ่งขึ้นในบรรดาแฟนหมัดมวย ฤทธิเดช เวอร์ซัส เทพทักษิณ ยี่สิบ ตุลาคม หกสิบหก หลังจากฝากผลงานในศึก ONE ลุมพินีไปแล้วสามไฟต์ฤทธิเดชได้เสียงตอบรับจากแฟนมวยเป็นอย่างดีจากสไตล์การชกสนุกดุดันโดยครั้งนี้เจ้าตัวก็ตั้งใจแสดงฝีมือเต็มที่เพื่อสร้างความประทับใจให้ผู้ชมทุกคนเหมือนเดิม ผมมีความมุ่งมั่นเต็มร้อยทุกครั้งในการขึ้นชกในแต่ละไฟต์อยากแสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะผมหวังแค่อยากโชว์ผลงานดีบนเวทีให้ประทับใจแฟนมวยและถูกใจฝ่ายจัดการแข่งขันหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปชกในศึก ONE รายการใหญ่เหมือนคนอื่นๆครับ ฤทธิเดช เวอร์ซัส ป้อมเพชร งานยากต่อไปของฤทธิเดชคือต้องวัดฝีมือกับป้อมเพชรที่มีสไตล์การชกคล้ายคลึงกันทำให้ต้องเน้นสู้แบบไม่ประมาทเอาไว้ก่อนพร้อมฝึกออกอาวุธให้หลากหลายเพื่อชิงความได้เปรียบ ผมมองว่าสไตล์การชกของตัวเองกับป้อมเพชรไม่แตกต่างกันมากแต่เขามีอาวุธหมัดที่แม่นยำกว่ากรณีเจอคู่ชกที่มีฝีมือคล้ายกันแบบนี้ผมต้องเน้นระมัดระวังไม่ประมาทเอาไว้ก่อนเพราะทุกจังหวะฝ่ายไหนพลาดสามารถโดนชกร่วงได้หมด ส่วนจุดอ่อนของเขาคือรับมือกับมวยศอกได้ไม่ค่อยดีไฟต์นี้ผมจึงฝึกลูกศอกเพิ่มเติมเป็นพิเศษรวมถึงปรับอาวุธให้หลากหลายมากขึ้นเพื่อให้อีกฝ่ายจับทางได้ยากครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี สี่สิบสี่ คู่เอกนำรายการยอด ไอ คิว อภิมลศรีมวยซ้ายมากฝีมือวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์ขอกลับมากู้ศรัทธาอีกครั้งพบกับอิลยาส มูซาเอฟ มวยหมัดหนักวัย ยี่สิบสอง ปีจากรัสเซียที่มาตามหาชัยชนะไฟท์ที่สองติดต่อกันโดยจะแลกเดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์อวตาร พีเคแสนชัย พบกับหวังไคเฟง ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี เอช เอ็ม ที เอช